สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับทางเพจแล้วก็ Facebook นะครับอ่ะเรามาตามต่อกันเลยนะครับกับแนวทางนะครับเด่นบนรัฐบาลไทยนะครับนะเด่นบนรัฐบาลไทยงวดที่แล้วที่ผมทำนะครับอันนี้ คลิปนี้ผมจะไลฟ์สดนะครับนะผมไม่ได้ทำลงคลิปนะบางท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดอาจจะเจอนะครับคลิปอ่าตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำอ่าลงไลฟ์อ่าผมไม่ได้ทำลงคลิปนะครับนะ ผมทำลงไลฟ์สดนะครับคลิปคลิปนี้นะครับถ้าใครไลฟ์เข้ามาดูไลฟ์สดผมอ่ะผมจะผมจะ ให้ดูตอนที่ผมทำนะครับตัวนี้นะครับอ่ะมันจะมีอะไรนะครับนะ มีศูนย์กับหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับอ่ะ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ มันจะออกอะไรนะ ออกอ่าข้างบนออกสาม สาม หกนะครับ ข้างล่างออกสองหนึ่งนะครับนะ อ่าข้างล่างออกสองหนึ่งก็คืออยู่นี่นะครับหนึ่งอันนี้มาบนนะครับ บน แล้วก็อันนี้มาล่างนะครับนะ ถือว่าสลับนะครับล่างสลับบนนะครับนะอ่ะหลุดแค่แต้มเอ่อกี่ กี่งวดหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกนะครับหกงวดหลุดงวดหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะอ่ะหลุดก็คือหลุดงวดนี้นะครับ แล้วก็มาเดินดีนะครับเดินดีข้างล่างข้างบนเลยนะครับแล้วก็มาบนนะครับ มาบนเสร็จแล้วก็มาบนอีกนะครับแล้วก็มาต่อล่างนะครับผมนะอ่ะต่อล่างแล้วมาดูงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับจะมาบนหรือมาล่างนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับหรือจะมาสองตัวนะครับโดยเอาหกนะครับหกบวกสามนะครับ หกบวกสามได้เท่าไหร่นะครับหกเจ็ด แปดเก้านะครับผมนะ เก้านะครับเก้าบวกสองนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับ บวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับสิบสองบวกห้านะครับ สิบสองบวกห้านะครับสิบสอง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับได้เจ็ดนะครับผมนะอ่ะผลลัพธ์ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปดนะครับนะ ผลลัพธ์เราก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับระหว่างเจ็ดกับแปดนะครับผมนะ เจ็ดกับแปดตัวไหนจะมานะครับ แย่งกันมาบนหรือมาล่างหรือยังไงนะครับอ่ะแต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางระหว่าง เจ็ดกับแปดนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับอ่ะสองพัน ยี่สิบสี่นะครับระหว่างเจ็ดกับแปดตัวไหนจะมานะครับ อ่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะ อ่า เจ็ดกับแปดนะครับขอให้ทุกคนนะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับนะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับสูตรทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ระหว่างเจ็ดกับแปดนะตัวไหนจะมาแค่นั้นแหละนะครับผมนะมันจะมีสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเห็นไหมแปดเก้าเนี่ยแปดเก้าก็มา ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็ศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งนะครับบนล่างนะครับ แล้วก็มาหลุด ที่เหลือก็ยิงยาวมาเลยนะครับเดินดีนะครับสองสามมาทั้งบนทั้งล่างนะครับเก้ากับศูนย์ศูนย์มาบนนะครับผมนะห้ากับหก ห้ามาบนหลักร้อยนะครับศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งมาล่างนะครับผมก็คือสอง หนึ่งส่วนเจ็ดกับแปดเนี่ยภายในสองตัวนะว่าประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ อ่ะ ตัวไหนจะมาบนตัวไหนจะมาล่างนะครับต้องดูหลายๆสูตรนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเก็บรวบรวมให้อีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะครับขอบคุณครับ